สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราเรียนรู้การสร้าง Artboard นะครับ และทำความรู้จักกับหน้าตาของโปรแกรมไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้การ place ไฟล์ภาพนะครับ เพื่อนำมาใช้งานนะครับ แล้วก็ เรียนรู้เครื่องมือเบื้องต้นบน Toolbar นะครับผม เรามาเริ่มจากการ place ภาพเพื่อนำมาใช้งานก่อนนะครับ โดยให้เราไปที่ไฟล์นะครับ เสร็จแล้วเราเลือกที่ Place Embedded นะครับ โปรแกรมก็จะแสดงหน้าต่างขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไฟล์ภาพที่ต้องการนะครับ เมื่อเลือกแล้วเราก็คลิกที่ Place นะครับ โปรแกรมก็จะนำภาพเข้ามาที่ Artboard นะครับ ให้สังเกตบริเวณมุมของรูปภาพนะครับ จะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ อยู่ทั้งแปดมุมนะครับ ซึ่งสี่เหลี่ยมนี้จะเป็นคำสั่งที่เรียกว่า Free Transform นะครับ โดยโปรแกรมจะเปิดคำสั่งนี้ขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อเรามีการ place รูปภาพเข้ามานะครับ โดยคำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งสำหรับย่อขยายขนาดของภาพนะครับ ให้เราคลิกที่มุมใดมุมหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราลองลากเมาส์ดูนะครับ จะเห็นว่าขนาดของภาพจะย่อขยายไปตามที่เราลากเมาส์นะครับ เมื่อเราได้ขนาดที่เราต้องการนะครับ ให้เราไปที่ Option Bar นะครับ จะมีเครื่องหมายถูกอยู่นะครับ เป็นเครื่องหมาย Commit Transform นะครับ หรือว่าเราสามารถกด Enter ที่แป้นพิมพ์ได้นะครับ เมื่อเรากด Commit Transform แล้วนะครับ คำสั่ง Free Transform ก็จะถูกปิดไปนะครับ หากเราต้องการปรับขนาดอีกครั้งนะครับ ให้เราไปที่เมนูบาร์นะครับ แล้วคลิกที่ Edit นะครับ จากนั้นให้เลือกคำสั่ง Free Transform นะครับผม ให้เราทำการย่อขยายตามขนาดที่เราต้องการนะครับ เราสามารถเลื่อนวัตถุไปตามตำแหน่งที่เราต้องการได้ครับ เมื่อเราได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็กด Enter อีกทีนึงนะครับ เพื่อเป็นการ Commit Transform นะครับ เครื่องมือต่อไปที่เราจะเรียนรู้กันนะครับ เรียกว่า Move Tool นะครับ ซึ่งจะอยู่ใน Toolbar นะครับ ให้เราไปที่ Toolbar นะครับ แล้วกดที่เครื่องมือ Move Tool ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือสำหรับคลิกเลือกวัตถุหรือว่า Layer นะครับ ให้เรามองไปที่ Option Bar ก่อนนะครับ ที่ Auto Select นะครับ ให้เราเช็คถูกไว้นะครับผม ซึ่งหากเช็คไว้นะครับ จะทำให้การเลือกวัตถุทำได้ง่ายกว่านะครับ คือสามารถคลิกเลือกวัตถุที่ Artboard ได้เลยนะครับ ให้เราลองใช้เครื่องมือนี้ดูนะครับผม ลองคลิกที่ภาพแล้วก็เลื่อนไปนะครับ วัตถุก็จะเลื่อนตามที่เราลากเมาส์นะครับผม ไปตามตำแหน่งที่เราต้องการ เครื่องมือต่อไปนะครับ จะเรียกว่า Zoom Tool นะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างของ Toolbar นะครับ จะมีสัญลักษณ์คล้ายๆกับแว่นขยายนะครับ เป็นเครื่องมือสำหรับย่อขยาย Artboard นะครับ โดยใช้ในกรณีที่เราต้องการขยายเพื่อดูรายละเอียดของงานนะครับ หรือว่าย่อเพื่อดูภาพรวมของงานนะครับ เราสามารถคลิกเครื่องมือ Zoom in Zoom out ได้ที่ Option Bar นะครับ ก็คือสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับสองตัว ถ้าเป็น Zoom in ก็จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างในนะครับ ส่วน Zoom out ก็จะเป็นเครื่องหมายลบนะครับ สมมุติผมใช้เครื่องมือ Zoom in นะครับ เพื่อขยาย Artboard เพื่อดูรายละเอียดของงานนะครับ ผมก็คลิกที่ Artboard นะครับหนึ่งที Artboard ก็จะถูกขยายขึ้นมานะครับ ให้เราเห็นรายละเอียดของงานได้มากขึ้นนะครับ สมมุติเราต้องการย่อให้มันเล็กลง แล้วก็ใช้เครื่องมือ Zoom out นะครับ แล้วก็คลิกที่ Artboard Artboard ก็จะย่อขนาดลงไปนะครับผม เครื่องมือต่อไปนะครับ จะเรียกว่า Hand Tool นะครับ ก็คือจะอยู่ตรง Toolbar จะมีสัญลักษณ์เหมือนรูปมือนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติผมซูมเข้าไปเพื่อดูรายละเอียดของภาพนะครับ เสร็จแล้วผมต้องการเลื่อนไปตำแหน่งอื่นนะครับ ผมก็จะใช้เครื่องมือ Hand Tool นะครับ เราคลิกเข้าไปหนึ่งที ตัวเคอร์เซอร์ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปมือนะครับ เราสามารถเลื่อน Artboard เพื่อดูรายละเอียดส่วนอื่นๆได้นะครับ โอเคนะครับ ผมนี่ก็เป็นเครื่องมือเบื้องต้นที่ต้องรู้จักกันนะครับสำหรับในคลิปต่อไปนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้เครื่องมืออื่นๆเพิ่มเติมนะครับ แล้วเจอกันครับ